ป้า นางทองศรีใช่ไหม ที่ ต่อไปในส่วนของอำเภอ อยู่ตรงไหนของนางกนกพร นางแดงนายสายชน
2 มีนาคม 2556 เวลา 15:30 น.และภัยพิบัติ
ท่านนายกองค์การบริหารส่วน ตำบล ทั้งสองท่านนะครับท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับก็รับถึงวันนี้ก็ ประมาณสัก3 อาทิตย์ได้แล้วเกือบ3 อาทิตย์ ก็เป็น ว่า ถึงแม้จะเสียหายสักบาทเนี่ย ยังไงมันก็ได้ไม่เกิน 30,000 3,000 บาท
คนหนึ่งนายประหยัดนายประหยัด ขวัญชัยรับเงินสดนะครับขวัญชัยรับเงินสดกระทรวงก็รับเงินสดครับสู่ที่วัดครับ ลูกที่ ต่อไปนะครับสมชายจิรเดชเจ๊ก พลนายสายัน นายสมานนายรุ่นสายัน ส่งนางจำนง นายสมบัติ นางบุญมี